สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Baanpugun Artistic กลับมาแล้ว
อืม
คลิปนี้เราจะมาเน้นในเรื่องของการโป๊
ใช่
นะคะ เพราะว่าในหนึ่งชิ้นเนี่ย เวลาเราวาง pattern ลงไปบนโฟมแล้ว มันไม่พอเราก็ต้องต่อเนาะ
อืมใช่
โอเคขอดูรอยแผลหน่อย
นี่
นี่นะคะ
แล้วก็ตรงช่วงโน้น
อ่า โอเค มีช่วงนี้ที่เป็นหลักๆ เดี๋ยวเรามาโป๊เก็บค่ะ แล้วก็ไล่ลงมายาวเลย แล้วก็ยังมีช่วงต่อตรงนี้อีก เนาะ เรามาดูกันว่าเราจะโป๊เก็บให้งานมันเนียบยังไง
อืม
ไปจ้า เราใช้ยิปซัมค่ะ
ยิปซัมผสมน้ำ
น้ำเท่านั้น
อืม
หรือใครจะมีสูตรอะไรเด็ดจรตีแค่ไหน
อืม ใช่
ได้อยู่ เพราะว่าเราตีแค่น้ำเราเอาอยู่
อืม
เนาะ เราก็เลย เอ่อ ใช้แค่นี้
อืม
นะคะ แล้วก็เวลาตีเนี่ยให้เม็ดมันแตกให้หมดนะตอนพอ
ใช่ให้มันแตกให้มันละเอียด
อ่า ตอนผสมมันก็จะชอบเป็นเม็ดก่อนอะไรอย่างเงี้ยตามธรรมชาติของมันเนาะ
อืม
แล้วก็เก็บลงไป แผลลึกโป๊ลงไป อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ ปุ้มถอย แผลลึกโป๊ลงไปค่ะ ให้มันจมลงไปเนาะ
ให้มันจมลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะยุบนะ ไม่ต้องตกใจ
จ้ะ จ้ะ มันยุบ พอมันยุบเสร็จเราเติมได้ใช่ไหม
อืม ใช่
โอเค ตามตะเข็บโป๊ลงไป อย่าเยอะมาก อย่าน้อยเกินไป ค่อยๆดู เพราะว่าถ้าเกิดเราทำเยอะเนี่ย เราจะต้องขัดมาก แต่ถ้ามันแค่พอประมาณ
อืม
เราก็จะแค่ไล่ๆมันออก
อืม
ดีเลยนะครับ ตรงส่วนที่ลึกนี่ รอแป๊บหนึ่งเนาะ
ใช่ รอ รอให้มันยุบแล้วเดี๋ยวเราโป๊ซ้ำอีกที
ให้เขา โอเค ตลอดแนวแผลเลย
ใช่
เหมือนง่ายนะ แต่ถ้าใครชำนาญอยู่แล้วจะรู้เลยว่าปื๊ดปื๊ดปื๊ด ได้เลยได้อยู่
อืม
โอเค มีเงานิดนึงเห็นเนาะ โอเค ตามนี้นะคะ อันนี้เรารอยุบเนาะ
อืม
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวค่อยๆมองเอา ไล่ลงมาเลยค่ะ มันก็จะเป็นแนวเดียวกัน ตรงนี้ไม่ต้องนะ แนบกันดีแล้ว ตรงไหนอีกนออ๋อ ส่วนเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะมันเป็นแนวเดียวกันถูกป่ะ
อืม
อันนี้ก็คือเก็บให้หมด
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวกุหลาบจะเป็นตำหนิเนาะ
อืม
โอเค เดี๋ยวเราก็อุ้มออกไปตากได้เลย
แดดดีด้วย
แดดดี ต้องต้องต้องแดดดี
แดดดี
<laughs> แดดนี่สำคัญมาก
อ่า
เรื่องโปแล้วก็เรื่องทาสี
หักไปหน่อย
แดดดีมากเลยค่ะคุณ
นี่
วางไว้เลยเนาะ ไม่นานหรอกเนาะ
ไม่นานไม่นาน
เดี๋ยวเราคอยมาดูพอมันแห้งสนิทแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาเข้าไปขัดได้ค่ะ
อืม
โอเค โอ้โห ฉันชอบแดดนี้มากเลย
แดดดี
แดดดีเหรอ จุ๊บหยุดหน่อยหยุดหน่อย นี่ตรงที่เราขัดเนาะอ่ะไม่ไอ้ตรงที่เราโปไว้ตัวเองมันไม่ยุบเนาะก็คือดีมากเลยอ่านี่ยังยังขัดไม่หมดนะเห็นปะพอขัดแล้วมันก็จะเป็นความเรียบเนียนประมาณนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ขัดอ่ะตัวเองจะมองยากนิดนึงเดี๋ยวพุ่มดึงออกมาหน่อย
อืม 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 อืม
เนาะ เนี่ยแหละค่ะมันก็จะเรียนเป็น พื้นเดียวกันนึกออกปะตัวเองเวลาลงสีแล้วมันจะค่อนข้างแบบ
อืม
smooth เลยดูไม่รู้ว่าเป็นรอยต่อ
ใช่
มีตรงไหนอีกอ่ะพี่ป๊อตรูปรูปตรงนี้ก็ได้ค่ะโอเค
เนี่ยดูละอ่า
ไป เห็นไหม
อืม
เรียบเนียนเลย อ่าตรงที่เป็นริบบิ้นนะคะ นะผมขอหมุนหน่อยปื๊ด มีความไฮโดรลิกนิดนึง จึงอ่าตรงนี้เห็นปะ
อืม
ตรงนี้ที่เราก็โปไว้ นะ
เนี่ย
อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะเดี๋ยวสีก็มาช่วยกลบตรงดอกมีไหมคะ
อืม ตรงดอกตรงดอกไม่ค่อยมีนะ
อ่านี่ไงตรงรอยนี้เราก็
อ่า อันอันอันนี้เป็นตรงใบ
พอเราไล่ๆก็หายแล้วอ่าดอกก็มีรอยต่อ
ใช่ อืม
ที่เราโปไว้เห็นไหม
เนี่ยเราต่อ
ถ้าเราโปดีตัวเองขัดดีเห็นไหมเนียนเรียบโก้เก๋อันนี้สี rose gold ที่ลูกค้าเลือกนะอันนี้ test test โอ้ very good เออ อันนี้ที่เราเห็นเป็นแนวก็เพราะว่า สีของยิปซัมไม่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 เท่ากับสีของโฟมเนาะ
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
เรายังเห็นอยู่ แต่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนทำสีเนาะหายเลยหายเลย <laughs> มันก็จะเรียบเนียนไปกับตัวสีเนาะโอเคคลิปนี้ลาไปเลยไหมตัวเองลากันไปสั้นๆง่ายๆเลยนะจ๊ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์หวังว่าจะเข้าใจเรื่องโป๊หวังว่าจะเข้าใจเรื่องเอ่อตัวยิปซัมเนาะที่มาใช้งานค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปเพราะบางทีเราเราไม่สามารถบอกได้ละเอียดขนาดนั้นเพราะว่า
ครับ ใช่
ไม่ได้มีสูตรใช้ความรู้สึกซะเยอะ
ใช่ แค่แค่รู้จักสังเกตแค่นั้นแหละ
<laughs> เออ อ่าใช่บางทีว่าทำครั้งที่หนึ่งมันไม่ใช่เราก็
อ่า
ปรับไปนิดนึงทำครั้งที่สองเออใกล้แล้วก็ปรับอีกหน่อยแค่นั้นเองเพราะว่า
อืม
ถ้าจะบอกว่าขอสูตรเป็นตายตัวมันมันก็พูดไม่ได้
ไม่มี
อ่าเพราะว่าบางทีมันมันมันครั้งต่อครั้งปัญหาต่อปัญหาจริงๆจริงๆเราทำมาสิบปีนะก็ยังเจอปัญหาอยู่ทุกวันนะตัวเองไม่ไม่ใช่ว่าเราแบบเออเซียนหรือโปรมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเจออยู่เพราะว่าโฟมไม่เหมือนกันสักล็อตนึง
ใช่ ถูก
ยิปซัมแต่ละร้านไม่เหมือนกันทำไมสีล็อตนี้เป็นอย่างนี้เพราะนั้นก็นะค่อยๆเก็บประสบการณ์กันไปดีไหมคะ ดีค่ะ ไปสิคะบ๊ายบายไหมคะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณที่รับชม